อืม เดี๋ยวเพิ่นได้ใส่คักๆน้ำก็บ่เหลือ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้สมพามาตำเครื่อง เครื่องไก่ใต้น้ำค่ะพี่น้อง สมพาเฮ็ดไก่ใต้น้ำเนาะค่ะกะสิมี พริกไทยค่ะพี่น้อง มีรากผักชีเนาะค่ะ มีขมิ้น หอมแดง กระเทียม มีรากผักชีค่ะ แล้วก็มีพริก มีตะไคร้ซอยค่ะ แล้วก็มีกะปิค่ะพี่น้อง โขลกร่วมกันให้ละเอียดเนาะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวสมพามาโขลกเลยค่ะ สมโขลกตะไคร้ก่อนค่ะ โขลกร่วมกันให้เบิดเลยค่ะพี่น้อง ใส่กะปิค่ะพี่น้อง สุดท้าย โตค่ะพี่น้อง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ สมก็เอาเครื่องแกงลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ค่ะ น้ำปลาร้า ผงปรุงรสค่ะพี่น้อง ผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสมสิเปลี่ยนหม้อค่ะ สมใส่ ในหม้อหนึ่งเนาะค่ะ เอาใส่ลงไปในหม้อหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวสมสิไปตั้งไฟค่ะ ค่ะพี่น้องตั้งไฟไว้และกะ เอาหม้อลงไปปิดหน้าหน่อยค่ะ เติมน้ำเข้าไปค่ะ น้ำแรกตั้งไว้ ยี่สิบห้านาทีค่ะ ค่ะพี่น้อง ยี่สิบห้านาทีผ่านไปละค่ะ น้ำแรกเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาสมเอาหม้อลง นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ ใบมะกรูดกับตะไคร้ซอยค่ะพี่น้อง มาน้ำที่สองค่ะ ตั้งไปอีกยี่สิบนาทีค่ะพี่น้อง ค่ะยี่สิบนาทีผ่านไปน้ำที่สองค่ะพี่น้อง น้ำที่สองเนาะค่ะ น้ำที่สามเนาะค่ะน้ำที่สามตั้งไว้สิบห้านาทีค่ะ โอเคสิบห้านาทีก็จะมาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะ น้ำที่สามครบสิบห้านาทีแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวส้มสิเปลี่ยนหม้อเนาะค่ะ เปลี่ยนใส่หม้อเด้อพี่น้องจังสิแนมเห็นนำกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องส้มเปลี่ยนหม้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ละค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วส้มสิใส่ ใบยี่หร่าค่ะ ใบยี่หร่าผักชีใบเลื่อย ต้นหอมผักชีเข้าไปค่ะพี่น้องแล้วแต่มัก เท่านี้เลยกับปิดไฟได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าส้มซ่าพาแซ่บมาละค่ะมากับปลาบอนค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
มากิน ไก่ใต้น้ำก็สมค่ะสมกับเห็ดมาใหม่ๆเนาะค่ะยามเที่ยงค่ะพี่น้องมีข้าวเหนียวมาพร้อมค่ะ
ครับ
ผักก็มาคือเก่าค่ะพี่น้องผักสลัดมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆกับสมค่ะเอาเลยค่ะพี่บอล
ครับ
หิวข้าวยางแห้งเลยค่ะ
หิวข้าวรุนแรง
ข้าวเหนียวอยู่โน่นนะคะ
ไก่บ้านสามโล
ไก่บ้านตัวใหญ่ค่ะค่ะ
อืม เข้มข้น
อืม บริซิมเลยเลยค่ะพี่น้อง พอดีเลยค่ะ เป็นไงคะพอดีเนาะ
อืมอร่อยครับ
น้ำมันแบบแสบค่ะค่ะพี่น้อง
อร่อย
สลัด เลดโอ๊ก
อืม
อืม นุ่มดีค่ะพี่น้อง บ่เหนียว ขอข้าวเลยค่ะ
ขอไป
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> หิวเขาจะลืมเอาเขาให้ค่ะ
หอมใบยี่หร่านะ
ใช่ หนูใส่ใบยี่หร่าเข้าไปด้วยค่ะ หอมสมุนไพรค่ะพี่น้อง อืม
อร่อยมาก
ปลาบอลบ่ค่อยได้เข้ากล้องค่ะพี่น้อง ก็สิเขินๆจังหน่อย
อืม
มีกระดูกค่ะพี่น้องกินยากจักหน่อยเมนูนี้จะแซ่บแห้ง
จัดจ้านเลย
เผ็ดร้อนค่ะ ไก่ใต้น้ำเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งภาคเหนือกับสีคล้ายๆแกงขั่วไก่ค่ะเพื่อนเอิ้นแกงขั่วไก่ รสชาติสิออกคล้ายๆกัน มือพร้อมสอนนำเนาะค่ะ
อร่อยมาก
ตับค่ะ อืม
อุ้ยโทษละ
อืมแสบบ่ปากบ่เว้าอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ปลาบอลมันแห้งบ่เว้าอยู่ค่ะ ไก่ตัวหนึ่งเกือบสามกิโลค่ะพี่น้องตัวใหญ่ค่ะ หนุ่มพอดีเลยค่ะใส่เวลาแบบเอ่อสามน้ำแบบสมเฮ็ดให้เบิ่งอะค่ะพี่น้อง
อืม อร่อยมากครับ
แซ่บค่ะค่ะพี่น้องดนๆได้กินเทื่อนึง ใส่เวลาดนพร้อมนะคะก็เลยบ่ค่อยได้กินเมนูนี้เนาะค่ะ ใส่เวลาเป็นชั่วโมงค่ะ เอาเลยค่ะพี่บอล นุ่มดีค่ะบ่เหนียว อืมอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย มีอีกตัวไหม
<laughs> ถามว่ามีอีกตัวไหมวะสั้นพี่น้อง <laughs> แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ถาดบางใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องเบิร์ดแล้ว <laughs> อืม ไม่ต้องบอกว่าแซ่บเนาะค่ะ อืมแนวมันแสบค่ะ มันกินยากจังหน่อย อืม เป็นไงคะป๋าบอล
อื ม น้ำก็ไม่เหลือครับ
อืม แบบนี้คนเฮ็ดภูมิใจค่ะพี่น้อง อืม แบบเพิ่นได้ใส่คักๆน้ำก็บ่เหลือ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวทำให้กินใหม่ค่ะ <laughs> อืม เหลือเปื้อเปื่อนไปเปื้อนละค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ถ้ามาก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจส่งในคลิปต่อๆไปค่ะ ส้มซ่ากับป๋าบอลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ